สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ 18 ครับ น้องชายก็เก็บยางเอาไปจำหน่ายวันนี้แล้วครับ วันนี้ได้ยี่เท่าไหร่นะคุณน้อง
33
33 ครับ คุณผู้ชมนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับดูท้องฟ้าก็เริ่มจะมีตั้งเค้าฝนมาอีกแล้วครับ
บอกว่าพายุจะเข้าวันที่ 19ไม่ใช่เหรอ
อ้าวแต่ฝนที่ตกที่จังหวัดน่านยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็ตกปล่อยๆแบบว่า ตกเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตกแล้วไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำนาก็ไถนาได้ แต่ไม่มีน้ำครับ ผมไปดูสระน้ำแล้วนะสระน้ำไม่มีน้ำนะครับ น้ำเหลือน้อยครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คุณน้องไม่ใช่ชาวดอยนะครับเพื่อนๆชาวพื้นราบไปแหละแต่ว่าแต่งตัวเหมือนชาวดอย ก็มาเก็บยางนะครับ คลิปนี้ก็ล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ